เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ชีวิตยามมรณังนั้นว่างเปล่า อะไรเรามีให้เห็นเป็นคุณค่า ทั้งลูกหลานสามีภริยา อีกทรัพย์สินเงินตราฐานันดร จะขนไปไม่ได้แน่แม้สักอย่าง สิ่งเคยสร้างสรรไว้ในการก่อน ไร้ประโยชน์หมดสวยครามวยมอนต้องจากจรล่อนจ้อนเหมือนตอนมา ถึงรูปสวยรวยทรัพย์คนนับหน้า ต้องอำลาลับหลีหนีไม่พ้น มาเยี่ยมโลกเพียงชั่วครู่สู้ทุกทน แล้วกลับหนทางเก่าถูกเผาไฟ วัวควายตายเหลือไว้แต่เขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา